เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเปิดใหม่ล่าสุดนะครับ One Piece Fighting นะครับผมนี่ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากนะแล้วภาพเนี่ยเขาทำสวยจริงๆนะผมขอข้าม cutscene ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะ <laughs> เนี่ยครับเนี่ยผมให้ดูระบบเกมให้ดูภาพนับดูครับ S นะครับอย่างเท่เลยนะครับแล้วดูภาพดูอะไรนะครับนี่เกมมือถือจริงๆหรือเปล่านะครับโอ้โหเป็นเกมมือถือจากวันพีชนะครับลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับนี่โอ้โหภาพสวยจัดเลยครับแต่ว่ารู้สึกจะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะมีเซิร์ฟ global นะผมว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนน่าจะเล่นกันเยอะแน่ๆครับเพราะว่าเพิ่งจะเปิดนะครับช่วงประมาณ9โมงเองแต่ว่าเซิร์ฟนี่เต็มแล้วนะครับเป็นพันคนนะฮะ <laughs> แต่ละเซิร์ฟนะแต่ละเซิร์ฟไม่ใช่ทุกเซิร์ฟนะแต่ละเซิร์ฟนี่คิวรอเป็นพันนะครับไม่ใช่หลักร้อยนะฮะ กว่าผมจะเข้ามาได้นี่หูนานนานนะครับนี่แล้วดูครับฉาก cutscene ทำเท่มากๆครับนี่ครับโอ้โหดูครับ ระดับ S หมัดเพลิงนะเฮ้ยนี่ดูเดี๋ยวใส่ skill ด้วยตามมาพวก นี่พวกมาแล้วครับ วิ่งไปลุย ลุยปัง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 โอ้โหนี่ยิงปืนเป็นลูกกระสุนเลยครับนี่ไงโอ้โหเอาดิครับ ก็มาดิครับน้องๆโอ้โหมันจริงครับกด skill นี่อย่างมันเลยไม่ต้องพวกกาคนเดียวพอ เอสขอคนเดียวครับเอสเหมา <laughs> เริ่มแรกมาเนี่ยเขาจะให้เหมือนเราเป็นการฝึกเล่นนะครับเป็น quest ง่ายๆนะครับเนี่ยเป็นฉาก cutscene ต่างๆเหมือนให้เราฝึกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ คล้ายๆเหมือนนารูโตะเลยนะครับแต่เสียดายว่านารูโตะมันเลือกตัวหลักของเกมไม่ได้นะครับโอ้โห ไม่งั้นน่าจะสนุกนะครับเนี่ยแต่ว่าวันพีซสามารถ เล่นเป็นตัวในละครอนิเมะได้นะครับอุ้ยหลบก่อนไม่พ้นไม่พ้นเดี๋ยวใจเย็นพวก ใจเย็น โอ้โหบอสนี่ก็โหดเกินนะครับ อย่างนี้เอาหมัดไปกินนี่หมัดเพลิงโอ้โหยิงไปไหนอะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยปึ๊บหลบได้ครับนี่อะนี่อะ นี่อะ combo เลยครับมาเป็นชุดครับ เดี๋ยวโอ้ยแรงจริง skill ปึ้ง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  มาเดี๋ยวโหยิงไปไหนเนี่ย ไม่ได้ครับ combo ต่อเนื่องครับบูดิอย่าให้ได้บุตรได้เกิดเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเกือบหนีไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยภาพเขาทำสวยมากจริงๆนะครับยอมรับเลยครับ เฮ้ยโอ้ยเกือบไม่ทัน อุ้ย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  โอ้ย อึดเหลือเกินนะไอ้หนู นี่ครับหมัดนี้เอาไปกินเฮ้ยจับได้ เขาต้องให้เรากดนะครับถ้าเราไม่กดเนี่ยมันก็จะวนกลับมาที่ฉาก cutscene เดิมนะครับนี่เขาจะมีปุ่มให้เรากดนะปึ๊บเราต้องกดให้ทันนะปึ๊บนี่มันก็จะไปฉาก cutscene ต่อไปนะครับเหมือนเขาบังคับให้เรากดเลยนะครับถ้าไม่กดเนี่ยมันก็จะวนกลับมาที่ภาพเดิมเรื่อยๆนะฮะ ดูครับโอ้โหเท่จัดเลยฮะ ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแนวระบบทำ quest นะครับคล้ายๆเหมือน7บาปเลยนะครับที่เข้ามาอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันเลยวันพีซนะครับ ลูฟี่ก็เข้ามาอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมลองไปทำ quest ดูแล้วกันแต่ว่าภาพลื่นไหลมากๆแล้วผมชอบจริงๆเลยครับดูครับ การวิ่งอะไรนี่มันไม่เหมือนเกมมือถือเลยนะครับ cutscene นี่สวยสุดๆแต่ว่าผมก็จะขอข้าม cutscene แล้วกันนะครับไปลองโหลดมาดูเล่นกันได้นะฮะ นี่โอ้มีพายเรือด้วยครับดูโอ้โหอย่างเท่ครับนี่โอ้โหเรือซิ่งครับเรือซิ่ง <laughs> ดูครับโอ้โหนี่ครับโอ้ยิ่งกว่าแข่งเรือยาวนะครับโอ้โห ใช้ได้เลยครับดู ทำเฟี้ยวดีทำแปลกแหวกแนวดีนะครับมีพายเรือมีอะไรด้วยนะ quest ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับอ้าว เรียบร้อยครับเจอพายุหมุนแล้วครับกลางทะเลช่วงแรกก็จะง่ายๆอยู่นะครับมันเป็นโหมดเนื้อเรื่องเลยนะครับพวก quest พวกอะไรเนี่ยตามเนื้อเรื่องจริงๆเลยนะครับ นี่ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับตอนนี้ลูฟี่ นี่หูยเท่ครับ skill นี่ทำออกมาดีมากๆเลยนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวผม dash หนีก่อน dash หนีก่อนดีไปครับ dash หนีก่อน เอาหมัดไปกินนี่เหมาเลยครับลูฟี่เหมาเลย <laughs> ใครที่ชอบดูเนื้อเรื่องไปด้วยเล่นไปด้วยนี่ชอบมากๆนะครับน่าจะชอบเลยแหละ แล้วภาพค่อนข้างสวยครับดู skill อะไรออกมาลื่นไหลมากๆไม่เหมือนเกมมือถือเลยแหละผมยังย้ำคำเดิมนะ แล้วก็ระบบเดิน quest นี่แรกๆก็ยังง่ายอยู่นะครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตัวโซโลมาอีกตัวหนึ่งนะครับทั้งหมดมีอยู่3ตัวแล้วครับตอนนี้นี่ได้เด็กถูพื้นมาอีกคนนึงนะ <laughs> ก็จะเป็นเหมือนตัวช่วย skill เสริมนะครับแต่ว่าตัวหลักเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้อยู่ดีแหละ มันดีตรงนี้นะครับซึ่งหลายๆเกมที่เอาอนิเมะมาทำนะควรจะทำระบบอย่างนี้นะครับที่สามารถเปลี่ยนตัวหลักได้นะฮะ ดูครับ มาเด็กครับไอ้หนูมาเด็กครับ ก็มาดิครับโอ้โหฟันมันจริงๆครับลูฟี่ว่ามันแล้วตัวนี้มันกว่าครับโซโลครับ โอ้โหเท่จัดเลยฮะ แต่ว่าเล่นมาสักพักแล้วนะ10 นาทีกว่าๆเกือบ20 นาทีแล้วยังไม่เจอสุ่มเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะมีให้สุ่มนะดูจากตัวละครดูจากอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาถึงเนื้อเรื่องของฉากที่นามิเนี่ยมาช่วยลูฟี่แล้วนะครับ ก็มาดิครับ มาดิครับไอ้พวกเด็กน้อยน้องๆทุกคน นี่โหยปืนใหญ่นี่ขอดูร่างปืนใหญ่หน่อยโอ้เฟี้ยวเลยนะครับปืนใหญ่เอ้าไปกด ulti เฉยเลย <laughs> กดใส่ลูฟี่แล้วกันล่ะลูฟี่นั่งอยู่ในกรงอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการ2ตัวนี้ก่อนโอเค แยกล่างมาด้วยครับเงาครับแยกเงาพันล่างโอ้นึกว่านารูโตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่ โอ้โหเอามือดับไฟเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้โซโลเข้ามาช่วยทันครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับโซโล มาดิครับกุญแจระบบป้องกันกุญแจผี มาดิครับมาดิครับ ulti เปี้ยงโอ้โห ปานวาลีนะครับเมื่อกี้นี้ที่โซโลใช้ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับบางตัวผมอาจจะพูดชื่อผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้วันพีซนะครับแต่ก็เคยดูผ่านๆอยู่บ้างนะครับนี่ไงมาดิครับ โอ้โหแต่ต้องยอมรับเลยครับว่าภาพสวยจริงลื่น ลื่นแล้วระบบทำดีหมดเลยนะครับสำหรับเกมวันพีซเกมนี้นะ มาดิแคนตีไวกันอ่ะ เรียบร้อยครับ โอ้ทำดีจริงยิ่งเล่นยิ่งเพลินครับยิ่งเล่นยิ่งสนุกฮะ หลังจากที่ผมเล่นมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะประมาณเวล12 13นะครับก็ถึงเวลาของเราแล้วนะครับที่จะได้ทำการสุ่มกันสักทีนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีให้สุ่มแล้วนะครับในที่สุดมันก็ขึ้นมาครับเดี๋ยวลองสักหน่อยครับสัก10ทีนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ไปครับ โอ้โหนี่ครับลูฟี่ยืนแค่ขี้มูกนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะได้ตัวดีๆของเขาบ้างหรือเปล่านะอะไรเนี่ยอ๋อให้วาดรูปนะครับโอเคครับผมวาดเป็นรูปช่องตัวเองเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บ นี่ครับวาดแบบไม่ยกมือนะครับ อ้าวเดี๋ยวเขียนชื่อช่องตัวเองผิดด้วย <laughs> ฟออิมอ ปึ๊บนี่ครับมารอดูครับว่าจะได้ตัวระดับ SS บ้างหรือเปล่านะเฮ้ยลูฟี่ตาเป็นประกายอย่างนี้ตาเป็นประกายอย่างนี้มาดิครับสักตัวดิครับ สักตัวดิครับตัวอะไรครับ SS ไหม SS ไหม SS ไหมมาดิครับพี่โอ้โหนานเกินไปแล้วครับอย่างนี้ <laughs> โอ้ได้ระดับ S มา1ตัวนะครับโอเค อย่าบอกว่าได้แค่ตัวเดียวเลยนะไม่นะโอ้โหอุซบพระเจ้าระดับ A แน่นอนอย่างนี้กดเลยครับไม่ดูละ <laughs> สีส้มมาอีกสีส้มโอ้โหนี่ยิ่งกากใหญ่เลยครับสีส้มทั้งตัวโอ้โหสีม่วงออกเยอะจัดครับลูฟี่นะครับโอเค มาดิครับ มาดิครับอีกสักตัวโอ้โหนี่ลอยสีเขียวระดับ C ก็ยังมานะครับโอ้โห อีกตัวหนึ่งเหอะขออีกตัวหนึ่งขอโอ้โห <laughs> โอ้โห ขออีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ก็สรุปรับได้ S มา1ตัวนะครับ SS ยังไม่ออกนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวปั้นไปแล้วกัน มีตัวไหนก็ปั้นตัวนั้นนะครับ ไม่เกี่ยงนะฮะ ความโหดนะมันอยู่ที่คนเล่น พูดปลอบใจตัวเองไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม One Piece Fighting นะ Fighting หรือ Fighter เนี่ยแหละ ดูครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างโอเคนะ เล่นเพลินมากๆนะครับ skill ลื่นไหลหมดเลยนะครับ เล่นง่ายด้วยนะ ก็ต่างๆเนี่ยครับ พวกของรับรางวัล พวกอาหารนะครับ login ประจำวันนะครับ แล้วก็ที่อัพตัวละครนะครับ ก็ตรงนี้เลยปุ๊บนี่เราก็กดคลิกเข้าไปอัพได้เลยนะครับ อัพเลเวลนะครับปึ๊บปึ๊บหรือว่าจะใส่การ์ดบวกก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะบวกพวก status พวกสถานะพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมอ่านไม่ออกนะ ก็ ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ เอาบวกพลังมันก็ประมาณนี้ครับ ระบบเกมก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ไปสามารถลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ